อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IReeN นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำอัญมณีสำหรับใส่ตรงกลางของเซต gem นะครับ แล้วก็วิธีการเจาะชุดแฟชั่นด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำอัญมณีกันนะครับ เพื่อนๆจะต้องรู้ว่าอัญมณีเนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดตัว M ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดไปที่เมืองเมืองใหญ่นะครับของแต่ละเขตนะครับ อย่างตอนนี้ผมอยู่ไฮเดลนะ ก็กดไปที่ไฮเดลนะครับ แล้วก็ เลือกนะครับโรงผลิตเครื่องแต่งกายนะครับ ก็เราก็เลือกไปนะครับ มันจะชี้ว่าจุดของโรงผลิตเครื่องแต่งกายมีตรงไหนบ้างนะครับ ก็ให้เราเลือกไปนะครับสักที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกไปที่โรงผลิตเครื่องแต่งกายนะครับอ่ะก็ชุดนะครับมันจะมีหลายแบบนะครับ ก็คืออย่างอันนี้นะครับ คือเป็นชุดเฉพาะทางนะเราจะไม่ทำนะครับ อันนี้มันจะทำ gem ไม่ได้นะก็คือมันจะเป็นชุดพวกชุดแฟร์นะครับ ชุดช่างตีเหล็กเซเลนเดีย ชุดจำลองเทอร์เมียนอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะก็เพื่อนๆนะครับ กด control ค้างไว้นะแล้วก็คลิกไปที่ชุดสักชุดหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นข้อมูลของชุดชุดนั้นมานะ แล้วก็เพื่อนๆเอาเมาส์ไปชี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็น ผลของ item นะครับ อย่างชุดนี้นะครับ มันบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพความเร็วในการเคลื่อนไหวบวกสองนะครับ ถ้าเรานำไปหล่อเป็นอัญมณีเราก็จะได้อัญมณีที่มีความสามารถตามชุดนั้นๆนะครับ ที่นำมาหลอมนะครับความสามารถของอัญมณีมีทั้งหมดสามแบบนะครับ ก็จะเป็น ประสิทธิภาพความเร็วในการเคลื่อนไหวบวกสองนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพความเร็วในการไล่เวทบวกหนึ่งความเร็วในการโจมตีนะครับบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ เพิ่มระดับ critical บวกหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะสามารถสร้างอัญมณีได้ทั้งหมดสามแบบนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับอ่ะแต่ส่วนมากที่เขานิยมใส่กันนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวบวกสองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวนี้ผมจะลองมาสร้างสักหนึ่งชุดแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับการที่เพื่อนๆจะสร้างชุดได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องมีโรงผลิตเครื่องแต่งกายก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆกดตัว M ไปนะครับ ก็ไปเลือกเมืองใหญ่สักเมืองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกไฮเดลให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เลือกไปที่ตรงบริเวณด้านขวานะครับ เลือกที่โรงผลิตเครื่องแต่งกายนะครับ จะมีลูกศรชี้ว่าโรงผลิตเครื่องแต่งกายของไฮเดลนะครับ มันอยู่ที่ไหนบ้างนะ คลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่าโรงผลิตเครื่องแต่งกายนะครับ มันจะมีสองระดับนะครับ ก็ให้เพื่อนๆซื้อไปเลยสองระดับนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อแค่หนึ่งระดับนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปซื้อคู่มือการผลิตนะครับ ที่ เอ็น พี ซี เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อสองระดับเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อนะระหว่างรอนะครับ ก็ การหาคู่มือการผลิตนะครับ มันจะมีสองวิธีนะครับ คู่มือการผลิตเครื่องแต่งกายอ่ะอย่างผมคลิกมาหนึ่งชุดแล้วกันนะครับ คือคู่มือการผลิตเครื่องแต่งกายเนี่ยมันจะต้องไปซื้อที่ เอ็น พี ซี Ornella นะครับที่ไฮเดลนะแต่เพื่อนๆจะต้องมี ค่าคะแนนมิตรภาพอ่ะเกินห้าร้อยนะครับถึงจะซื้อได้นะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือสามารถไปขโมยกับ เอ็น พี ซี ได้ที่ไฮเดลเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปอ่าขโมยคู่มือการผลิตที่ เอ็น พี ซี ก่อนนะครับ ที่ยาร์ดนะครับ ก็เพื่อนๆเดินตามผมมาเลยนะครับ มาที่บริเวณบ้านหลังนี้นะ ใช่บ้านหรือเปล่า ขึ้นไปบริเวณชั้นสองนะครับ ก็เดี๋ยวไปขโมยกด เอฟ ห้า นะครับ อ่ะตอนนี้ผมได้คู่มือมาเพียบเลยนะเอดันโอโรแลนนะครับเอดันโอโรแลนเหมือนกัน คือการมาขโมยที่ยานะครับเพื่อนๆจะขโมยได้แต่คู่มือที่ใช้โรงผลิตเครื่องแต่งกายเป็นระดับสองเท่านั้นนะครับส่วนคู่มือที่ใช้กับโรงผลิตเครื่องแต่งกายระดับที่หนึ่งนะครับเราจะต้องไปซื้อที่ เอ็น พี ซี เอเบล่าเท่านั้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมยกระดับก่อนนะครับเป็นขั้นที่สองนะคือเมื่อกี้เราได้โอเรแลนกับเอดันมาใช่ไหมครับคือเอดันเนี่ยมันจะอยู่ที่คืออันนี้ระดับสองนะเนี่ยอันนี้เอดันนะครับเอดันก็จะอยู่ระดับสองนะแล้วก็โอโรแลนก็อยู่ระดับสองเหมือนกันนะคือมันจะอยู่ระดับสองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าการขโมยย้ายไปเรื่อยๆมันจะได้คู่มือสำหรับโรงผลิตเครื่องแต่งกายระดับหนึ่งด้วยหรือเปล่านะครับคือที่ส่วนมากที่ได้ก็จะเป็นเอดันกับโอโรแลนนะครับอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากจะซื้อที่ เอ็น พี ซี นะครับเพื่อนๆจะต้องมาคุยกับออเนลล่านะครับ ก็เพื่อนๆจะต้องมีค่าคะแนนมิตรภาพเกินห้าร้อยนะแต่ของผมตอนนี้มันมีเกินแล้วนะหกร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ ก็เพื่อนๆไปที่ร้านค้าเลื่อนมาด้านล่างนะครับเพื่อนๆที่เห็นคู่มือการผลิตชุดเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่ามันเขียนบอกว่า คะแนนมิตรภาพต้องเกินห้าร้อยนะครับก็ การที่จะเพิ่มคะแนนมิตรภาพเนี่ยเพื่อนๆจะต้องสนทนากับออเนลล่านะครับก็เพื่อนๆสังเกตนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับสนุกสนานล้มเหลวห้าครั้งเนี่ยโอกาสที่เป็นไปได้น้อยมากนะครับอันนี้ก็คือให้เพื่อนๆออกเข้าใหม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดไปเจออย่างนี้นะเดี๋ยวผมลองคุยให้ก็ได้นะครับคือมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะที่ล้มเหลวห้าครั้งอ่ะ ก็คือ สนุกสนานหมดเลยนะครับก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วให้เพื่อนออกเลยนะครับถ้าเกิดเจอแบบเมื่อกี้นะ อ่ะก็เข้ามาใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสนุกสนานต่อเนื่องเนี่ยโอเคมีโอกาสนะครับก็เพื่อนคุยไปนะนะก็สนุกสนานต่อเนื่องห้าครั้งได้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะมีให้เลือกนะครับเพื่อนๆจบ เลยได้สิบสี่นะแต่ว่าถ้าเกิดพูดต่อไปนะมีโอกาสได้เพิ่มนะครับแต่ว่า มันมีโอกาสที่จะเจอ quest ที่ยากขึ้นหรือว่าง่ายอันนี้ก็อยู่ที่ดวงเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวผมลองพูดต่อเนื่องไปแล้วกันนะครับ อันนี้มันบอกว่าค่ามิตรภาพสูงสุดสามสิบสองขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็ดูว่าเพื่อนจะคุยอันไหนนะครับก็คือให้สังเกตว่าให้เป็นตัวเลขเยอะๆไว้หน่อยนะครับอย่างเช่นอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับก็สนทนาไปนะ ตอนนี้ อ่าเราผ่านนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆออกตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะได้คะแนนมิตรภาพสี่สิบนะครับคุยไปอีกนะถ้าเกิดเราผ่านขั้นต่อไปนะครับขั้นสุดท้ายนะครับเราจะได้คะแนนมิตรภาพเยอะขึ้นมากเลยนะครับอ่าถ้าเกิดเพื่อนๆเจออ่าสนทนาอย่างอิสระแบบนี้นะครับก็คือการันตีผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพื่อนๆคุยไปเลยนะครับอ่ะถ้าเป็นกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้ซื้อจาก เอ็น พี ซี นะครับเพื่อนๆจะต้องดูนะครับว่าคู่มือที่เพื่อนๆอ่าขโมยมาได้นะครับตรงกับความสามารถที่เพื่อนๆต้องการหรือเปล่านะครับเมื่อเราได้คู่มือเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูวัตถุดิบอื่นนะครับว่ามันใช้อะไรบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นหนังเหนียวระดับสูงยี่สิบนะครับแท่งเหล็กสามผ้าฝ้ายห้าแล้วก็ผงหินดันยี่สิบห้านะครับทั้งหมดนี้เราสามารถซื้อได้ที่ตลาดซื้อขายนะครับอ่ะเมื่อเราได้วัตถุดิบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรานำไปใส่โกดัง เมืองที่เราสร้างโรงผลิตเครื่องแต่งกายไว้นะครับ เมื่อเราเก็บไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากดตัว เอ็ม ขึ้นมานะครับ เลือกไว้ที่โรงผลิตเครื่องแต่งกายนะครับ ก็เลือกจัดการงานนะครับ ถ้าชุดที่เราผลิตได้นะครับ มันจะไม่มีเครื่องหมายสีแดงคาดแบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือชุดที่เราจะสร้างนะครับ พอเราเลือกชุดที่เราต้องการผลิตแล้วนะครับ แล้วเราก็เริ่มผลิตไปเลยนะครับ มันจะต้องรอ สี่สิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มันเสร็จเร็วๆนะครับ ก็ต้องใช้เงิน สี่สิบ เอ็ม เลยนะเมื่อเราสร้างชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดมันจะไปอยู่ในโกดังที่เราเอาไอเทมไปเก็บไว้นะครับ ก็ เข้าไปนำออกมานะครับ เมื่อเราได้ชุดมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุด แฟชั่นนะครับ ก็คือตอนนี้มันยังเป็นชุดที่มี ผลประสิทธิภาพความเร็วในการที่ไวบวกสองอยู่นะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดแฟร์ที่เราใส่อยู่ใน ตรงนี้ตรงกลางนี้นะครับ ในการเปลี่ยนเป็นชุดแฟชั่นนะครับ เพื่อจะต้องมีใบแลกเปลี่ยนชุดอันนี้นะครับ อันนี้นะครับถ้าเกิดซื้อเติมเงินซื้อเลยนะมันจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทเลยนะครับ แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้แบบพิเศษหรือว่าสำคัญมากขนาดนั้นนะครับ ก็เพื่อนก็ ไม่ต้องทำนะครับสำหรับเจมตรงกลางนะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมี ใบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำได้นะอันนี้ คือขั้นตอนนี้ผมไม่สามารถทำให้เพื่อนๆดูได้นะ เพราะว่า <laughs> ผมไม่มีใบแลกเปลี่ยนชุดนะครับ ก็มันค่อนข้างแพงนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ซื้อมานะ ก็เมื่อเพื่อนได้ใบแลกเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็คลิกใช้งานนะครับ แล้วก็ เลือกชุดที่เพื่อนๆสร้างขึ้นมานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดนะครับ มันจะกลาย เป็นชุดแฟชั่นนะครับ มันจะไปอยู่ในในช่องกระเป๋า pearl ช่องนี้นะครับ มันจะกลายเป็นมาอยู่ในนี้แทนนะครับอ่ะเมื่อเพื่อนเปลี่ยนชุดเป็นชุดแฟชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดตัว L นะครับ แล้วก็เลือกที่หลอมนะ แล้วเราก็นำชุดที่เราเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้นี้เข้าไปหลอมนะครับ เราก็จะได้ เจม ได้อัญมณีตาม ความสามารถของชุดนั้นๆนะครับ ที่เพื่อนๆเลือกมานะก็หลังจากที่เพื่อนๆได้อัญมณีมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องเจาะชุดแฟชั่นนะครับ เราซื้อมานะ จากร้านค้าเพร์ลนะครับ ก็อย่างอันนี้ผมเจาะเรียบร้อยแล้วนะชุดของผมอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเจาะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ คือการที่เพื่อนๆจะเจาะรูชุดแฟชั่นได้นะครับ ก็คือเพื่อนๆจะต้องมี ชิ้นส่วนเล็บเท้าผู้ดำนะครับ คือสามอันนะครับ อย่างน้อยนะครับ ชิ้นส่วนเล็บเท้าผู้ดำเนี่ยเพื่อนๆ สามารถซื้อได้ที่ ตลาดซื้อขายนะครับ แต่ว่ามันต้องพีทิ้งไว้นะ ก็ ไม่แพงนะครับ ก็พีทิ้งไว้ก็ วันเดียวก็น่าจะได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะไปฟาร์มเองก็ได้นะครับ ก็จะเป็น ที่เขาไปฟาร์มกันบ่อยๆก็จะเป็นตรงนี้นะครับ บริเวณคุกฟิลาคูนะครับ ก็มัน drop ไม่ยากนะครับ ก็ชั่วโมงหนึ่งน่าจะได้ครบนะสามชิ้นนะอ่ะก็หลังจากที่หลังจากที่เราได้เล็บเท้าผู้ดำมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ นำมาเรียงกันนะครับ อาจะเรียงในนี้ก็ได้นะครับ ก็เรียงกันแบบนี้นะ กดรวมไปนะครับ อันผมรวมหมดเลยแล้วกันนะครับ เราก็จะได้เล็บเท้า ผู้ดำมานะครับ อันนี้เราสามารถเจาะชุดแฟร์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะสักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาชุดใหม่เลยดีกว่า เดี๋ยวเอาชุดออกมาก่อนจากกระเป๋านะครับ คือเจาะชุดที่เราคิดว่าเราใส่บ่อยที่สุดนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองนะ แต่ว่าเมล็ดเท้าผู้ดำก็ หาไม่ได้ยากนะ เพื่อนๆจะเจาะทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ก็กดคลิกที่เล็บเท้าผู้ดำมานะครับ แล้วก็เราก็ เลือกไปที่กระเป๋า Pearl นะครับ แล้วก็เลือกชุดที่เราต้องการเจาะนะครับ เนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกด ชุดไหนอีก หลังจากที่เราเจาะชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเพื่อนๆใส่เนี่ยมันก็ จะมี ช่องเจมตรงกลาง แล้วเพื่อนๆก็เอา เจมที่ เพื่อนผลิตได้นะครับ เอามาใส่ในกระเป๋า อัญมณีนะครับ แล้วก็ถึงจะสามารถใส่ที่เซตเจมได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ คือเสียดายนะครับที่ผมไม่มีเงินนะ <laughs> คือไม่สามารถทำให้เพื่อนๆเห็นได้นะ ก็คิดว่าเพื่อนน่าจะทำได้นะครับ โอเค จุดนี้เดี๋ยวผมลอง ถ้าเราใส่ชุดที่ไม่ได้เจาะนะครับ มันก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เพื่อนๆ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็โอเค บ๊ายบายครับ